สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ อ่าไม่ต้องแปลกใจนะคะว่านิวถืออะไรมาด้วย นี่ก็คือแท่งไฮโดรมิเตอร์นะคะ ใช้วัดแอลกอฮอล์ค่ะ ใช้วัดค่าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองนะคะ วัดค่าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะคะ ว่ามีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบอุปกรณ์กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งแรกนะคะ แท่งยาวๆแบบนี้นะคะ อยู่ในกระเป๋าสีเหลืองๆนะคะ นี่เรียกว่าไฮโดรมิเตอร์นะคะ วัดแอลกอฮอล์นะคะ นี่สิ่งนี้นะคะ นิวได้มาจากในเน็ตนั่นเองนะคะ สั่งมาจากในเน็ตนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบบนี้นะคะ เห็นชัดกันไหมคะ เอาไว้สำหรับวัดค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะคะ ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือกระบอกตวงค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้มัน เอ่อ ใหญ่มากกว่าตัว กระเป๋าไฮโดรมิเตอร์นี้นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสินค้าจากทางบ้านสบู่ช่อผกาของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมีขายอยู่สองแบบนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการทดสอบนะคะ วัดค่าความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เรามาทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ นี่เลยเราก็จะมาแกะแอลกอฮอล์จากแกลลอนนี้เลยนะคะ ของเราจำหน่ายอยู่ที่แกลลอนละ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ อ่ะ เราก็จะมาเทใส่กระบอกตวงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งกระบอกตวงอันนี้ค่ะ ก็จะสามารถใส่แอลกอฮอล์ได้ปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการทดสอบไปด้วยเลยนะคะว่าแอลกอฮอล์ที่เราจำหน่าย ให้ครบ หนึ่งพัน มิลลิลิตร จริงหรือเปล่านะคะ เทลงไปเลย กลิ่นแอลกอฮอล์เตะจมูกมากๆเลยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมาถึงขีดปริมาตรนี้ โอ้โห เป๊ะมาก นี่นะคะ เอาติดค้าง ติดค้าง อู้ พุ่งกระฉูด เอาให้หมด โอ้โห เราต้องรอให้ แอลกอฮอล์ในกระบอกนี้นิ่งก่อนนะคะ อ่า นี่ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร เลย อ่า เห็นชัดไหมคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันเลย เราก็จะนำไฮโดรมิเตอร์นะคะ ที่เรา สั่งจากในเน็ตมานะคะ มาวัด ค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เอามาใส่ใน จุ่มลงไปอย่างนี้เลยค่ะ หย่อนค่อยๆหย่อนลงไปนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะ สามารถอ่านค่าตรงไฮโดรมิเตอร์นะคะ ระดับนั้นเลย อ่า ว้าว เด้งดึงเด้งดึงเลย หืม กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนมาก อ่ะ ซูมมาไหมซูมมาไหมคะ อ่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นิวซูมให้ดูใกล้ๆแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นขีดที่ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ นิวจะชี้ให้ดูเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมคะ ในกล้องเห็นเนาะ ตรงนี้ เก้าสิบ แล้วก็ขีดยาวๆนี้เป็น เก้าสิบห้า นะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์ของเราวัดได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย ตรงนั้นคือ ขีดที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ข้อสรุปที่ได้นะคะ นั่นก็คือแอลกอฮอล์จากแกลลอนนี้นะคะ ที่เรานำมาวัดค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของมันนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่งแอลกอฮอล์จากทางบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ของเรานะคะ แกลลอนนี้นะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ เราจะติดป้ายไว้ว่า เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยความเข้มข้นมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ และแบบที่เรามีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีทั้งแบบแกลลอน หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ แบบสเปรย์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เป็นสเปรย์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นั่นก็คือเราสามารถนำไปใช้ฉีดฆ่าฟองสบู่นะคะ ในกระบวนการทำสบู่กลีเซอรีนนะคะ ที่มันเกิดฟองเล็กๆในขณะทำเนาะ แล้วก็สามารถใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉีดๆฆ่าฟองได้นะคะ และอีกอย่างถ้าเป็นแบบแกลลอนนะคะ เพื่อนๆที่สั่งซื้อไปเนี่ย ก็สามารถนำไปประกอบไปทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ให้มันมีความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วยนะคะ อ่า สรุปอีกสรุปหนึ่งก็คือเวลาเพื่อนๆจะทำเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบ หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะต้องใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการทำนะคะ สำหรับวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของเราได้ค่ะ เพราะว่าเราได้สอนวิธีทำอย่างละเอียดแล้วนะคะ อ่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าขวดสีฟ้าๆนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอทิลแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เราสามารถฉีดฆ่าเชื้อโรคได้เลยนะคะ เพราะว่าค่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้นะคะ จะต้องมีความเข้มข้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up นะคะ หรือว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทางบ้านสบู่ช่อผกาเราก็เลยทำสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาไปเจือจางนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากซื้อแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเจือจางเองก็ได้นะคะ ซึ่งบ้านสบู่ช่อผกาของเราก็ได้ทำคลิปสอนไว้อย่างละเอียดเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องบ้านสบู่ช่อผกาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย